สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องบุญนำโชคทุกท่านทุกคนนะคะ เอาคลิปนี้ก็มาอยู่กับเซียนซองคือเก่าคุณพ่อคุณแม่ คลิปนี้นะคะเซียนซองมาอยู่ที่วัดพระอาจารย์ออสนะคะ จะพา FC นะคะมาตามแนวทางตัวเลขเนาะพระอาจารย์ออสที่จริงแล้ว นัดกันไว้ตั้งแต่ผุนคุณพ่อคุณแม่ หลังวันพระใหญ่นะคะ แต่ว่าทางทีมงานนะคะ ทางเซียนซองทางใจบุญ ติดต่อพระอาจารย์บ่ได้ก็เลยยังบ่ทันได้เข้ามาสัมภาษณ์นะคะ มื้อนี้จับจูดเขามา เออ ติดต่อบ่ได้ก็สร้างนะคะ มาเลยมาหาพระอาจารย์เลยนะคะ เพราะว่าใกล้แล้วนะคะใกล้มือเลขออกเขามาแล้ว มื้อนี้ก็วันที่28แล้วเนาะย่านคุณพ่อคุณแม่ ไปหยิบไปจับบ่ทันนะคะ ก็เลยเข้ามา พระอาจารย์บอกว่าโอ้ยโทรศัพท์พังนะคะ ติดต่อไปทางใจบุญคือกันนะคะ ติดต่อกันบ่ได้เออ ติดต่อกันไปติดต่อกันมานะคะ ก็เลยสิแมนได้เลิกมือนี่ละคุณพ่อคุณแม่เลิกงามยามดีมือนี่ละจะพา FC นะคะมาตามเลขของกุฏิเฮียนนะคะ ที่งวดเมื่อกี้ FC จำได้บ่อ่าเก้าหกเก้าว่าสั่นบุ้ยผิดโตกลางโตเดียว เอางวดนี้นะคะพระอาจารย์บอกว่าเดี๋ยวสิขอให้ไม่เนาะหาเพิ่นให้สามโตตรงในงวดนี้ จากไหนก่อนสิไปรับชมรับฟังนะคะกับฝากกดไลค์กดแชร์แน่นะคะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันก่อนนะคะ และก็อย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งเนาะเพื่อที่จะบ่พลาดแนวทางดีๆของทางช่องนะคะไปะตามเส้นซองมาฟังนะคะ จากปากพระอาจารย์นำกันค่ะนมัสการจ้
นมัสการค่
นมัสการค่
า
เจ
ะ
ะ
ริญพรเจริญพร
FC เรียกร้องมาหลายว่าตามเลขกุฏิให้แน่ว่าสั่นค่ะปู
อืม
พยายามติดต่อปูนี่ มือที่ที่สี่เนาะเซียนสองเนาะ
แมนจ่ามือที่ซีแล้ว
ปูว่าปูโทรหาเฮาคือกันว่าสั่นแต่เอาเบอร์
บ่โอ
โทรหาโทร้หา
ใหม่ว่าสั่น
เอาเบอร์ไม่โทรมาตี
โอ้ยฝันเฮาบ่ได้รับ
โทรหาก็บ่รับสายอ้าวเป็นหยังน้อวะ
รับจังไหนเบอร์แปลกบ่รับนี่หนีหนี
อืม
เบอร์แปด
ปู เว้าเรียนเด้อค่ะ
หนูจนว่าเอ้าเที่ยสองตกลงปูเป็นอีหยังโทรศัพท์ปูหามื้อนี้เฮงแล้วก็ต้องเข้าไปล่ะเพราะว่า FC เรียกร้องมาหลายแล้ว
จ้า แมนจ้า
ก็บ่
ที่จริงปูนัดเฮาตั้งแต่เนาะว่าอ่าหลังวันพระใหญ่
หลังวันพระ ก็คือวันที่ยี่สิบหกเนาะ
จ้าแมน
ยี่ห้ายี่สิบหก
ไป
อยู่ใส่
แสดงว่า
นั่ง
เนาะเลขตองวดปู
สุคนสุโธจ้ะ
ไปนั่งมาบ่ซ่าวัน ออกบ่อยผีตายโหง
อืม
อืม
อืมเอาเลขเลข
ตอนนั้นปูให้นี่เนาะ
อืม
อุ้ยเลขปูอันทุกตัวเลยค่ะเลขเนี่ยซื้อบ่ได้เลยเบิ่งเนี่ย
แม่นจ้ะ
อืม
สูตรคำนวณ
เนาะไอ้
มันเป็นสูตร
ปูน่ะ
มันเป็นสูตรเด้
ไอ้ซื้อบ่ได้เลยแปดแปดแปดสองนี่
แม่น
แห้งเลขสามโตแห้งคัก
บ่ได้เลยหกแปดแปดนี่แฮงบ่ได้
ใช่ล่ะคือบ่เห็น
เก้าเจ็ดแปดพร้อมทุกตัวนะเส้นทองที่ติด
แมนจ้ะ
ของปู่ตอนนี้ซื้อไม่ได้เลย
มันเจสองตัว
นะ
เก้าแปดแปดกับเจ็ดแปดแปด
เก้าแปด
อืม
มั่นใจที่ว่องไว้คือเก่าเนาะ
อืม แต่ว่าที่จริงปูปล่อยแต่แต่
มันใจ
ต่องวดเลย
ต่องวดพุ่นน่ะ
โอ้ย
ค่ะ
โทรหาไอ้ใจบุญและมือเรียกออกคุณเออ
เรียก เรียกออกมือนี่ปูโทษเลยได้เจนซอง
บ่บ่ได้
จ้ะ
เฮาก็เลยมามือรุ่นน่ะ
บ่ได้ตามเขาเลย
แมนแมนจ้ะ
บ่ได้ตามเขา
ค่ะ ได้ก่อน
คนโอ้ยตามไอ้อยู่ไหนโอ้บ่ตามเขาอยู่ละคนนั้นว่าไปตามเขา
มามามือนี่ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายเลยบ่จ้ะปู
นั่นก็บ่ตาม
อืมเดี๋ยวเขียนไว้ก่อน
อืมฝันมันฝันออกไปนั่งประมาณเที่ยงคืนถึงตีสามครึ่งก็เป็นดวงไฟลอยลอยมาในปราสาทลอยอยู่เดียวลอยไปลอยมาลอยไปลอยมาก็อ้อมตัวน่ะห่างประมาณจักสิบห้าเมตรอยู่เอ้าเอ่อไปกินศพตึงขึ้นมานะ
เอ้ย
คนชิงลูกอยู่บาดนี้
เออ เออ
แต่ย่าน
กินศพตึงมานะไปนั่งขอบบอลนะหมาก็นอนเฝ้าหมาก็นำบ่บ่ได้นะหมาตัวดำมันมันนอนเฝ้าสองข้างเอ้ามามาก็ฮู้แล้วว่าบ่บ่ได้ว่าบ่ได้บ่ได้ย้านบ่ได้ย้านเฮาบ่เฮาบ่ได้ทำความสุบ่ทำความชั่วเนาะเฮาทำความดี
ค่ะ ค่ะ
มันนั่งเบิ่งบัดมันลอยลอยไปลอยมาตัวสี สีม่วง สีแดงลอยไปลอยมาลอยไปลอยมาเอ้ามันลอยไปลอยมานี่มันจะเป็นเลขหยังน้อบาดนี้นั่งเบิ่งนั่งเบิ่งกันมีแปดแปดเป็นตัวหน้าบัดนี้
ค่ะ
จ้า
อืม
แล้วก็เลขหนึ่งบัดนี้
อื
แม่
หืม
มแปดหนึ่ง
เลขหนึ่งกับเลขเก้าบัดนี้
อุ้ย
แปดหนึ่งเก้า
เออลอยไปลอยมา
แปดหนึ่งเก้า
นั่งนั่งเบิ่งอีกเอ้าที่ให้เขาเขาที่เขาเขาเด้อวะลอยไปลอยมาสิบกว่าเที่ยว
จ้า
มันยืนอยู่ในตรงอยู่หน้าผากเอ้าเบิ่งชัดๆมันเป็นแปดหนึ่งเก้า
อืมบัดนี้นิ่งเลยบ่จ้าปูให้ปูเห็นชัดๆเลย
นิ่งเลย นิ่งเลย
อืมร้อย
อืม
ร้อยมากคืองวดนั่นเนาะอ่า
อืม
เก้าแปดห้าเนาะออกสองงวดติดเลย
แมนแมนจ้า
อืม
แต่ว่ารอบนี้ลอยไปลอยมาบ่ได้ลอยขึ้นบนลงล่างแม่นบ่จ้าโอ
บ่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  เสม้อตัว
อืม
ลอยไปลอยมา
แปดหนึ่งเก้า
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 ปกติมันจะลอยอยู่ข้างตาดิ
จ้า
ค่ะ
มันขึ้นเลย ขึ้นขึ้น
ขึ้น
อ่
ทั้ง พระ
เลข
เออขึ้นเหนือพระ
เลข
เหนือเหนือ
เลข
อืม
ระดับ
นั่ง
เออเออเออ
สายตาเนาะ
อ่า
แม่น
อืมอ่ารอบนี้ปูนั่งอยู่ไสก็จ้ะ
เขาบ่วะ
บ่
ย่านย่าน
ป่าช้าบ่
เข้าใจ
ปู
จ้ะปู
นั่งอยู่หม้อง
มัน
อยู่ใน
ไอ้
มัน
เบาบ่ค่ะ
เลขนั่ง
บ่บ่บ่ไกลดอก
ขอบบ่
อืม
บ่ขอบบ่
ขอบบ่
อืม
ว่ามันนั่งอยู่เทิงเบ้า
ท่องเบาล่ะ
โอ้เทิงเบ้าตรงนั้นอ๋อค่ะ
โอ้ย
อืม
ยอดเลย
เข้าไปเบิ่งบ่
บ่
บ่
เอาดอกฝน
ย่าน
บ่ดอกจ้ะ
ก็เทิงตกเทิงหนาวปู่
อืม
ฟังเอาก็พอแล้วล่ะปู
อืมมันมันมันเป็นสถานที่นี่โอ้นี่หลังคาพุ่น
คุณอ่ะ
ค่ะ
อืม
หลังคาอยู่ โอ้ย มันก็คนบ่ไว้ใจบ่หนักแน่นว่ามันโค่นตุ่มขึ้นมากินศพ
อื
จ๋าๆเลยนะบ่แม่นว่ากินของเน่าไอ้หมาเน่าไก่เน่าบ่มีบ่บ่แม่นกินศพเลย
ม ค่ะ อันนี้ก็ อันนี้คือเลขนั่งกลางป่าช้าแต่ว่า
อืม
เลขกุฏิเฮียนนี่ปูนั่งไปค่ะ
กุฏิเฮี้ยนเพิ่นมาบอกแล้ว
โอ
งาน
เพิ่น้ว่าบอกเพิ่นว่าเลขสองเด้อเลขสองเนี่ย
นี่
เอาสองสี่สองห้าเพิ่นว่าน่ะเอาสองสี่สองห้าเพิ่นว่ามันเพิ่นว่ามันลงต่ำ
อื
เอ
มันลงต่ำ
ม
อ
อ๋อ
เพิ่นว่าทุบทุบเพิ่นเพิ่นสิทุบนี่
จ้า
ทุบทุบดินนะ
จ้าจ้า
ลงต่ำลงต่ำลงต่ำ
อันนี้มาเข้าในความฝันของปู่บ่จ้าหรือว่าจั่งใด
นั่งสมาธิกัน
สองสี่สองห้า
นั่งสมาธิคือกัน
วันโกนวันโกนนั่งสมาธิ
ลงลางสิหืม
แม่น แล้วก็วันพระเนี่ย
อืม
ไปนั่งอยู่ปราสาท
ตัวใดก็
จ้าโอ
สองสี่สองห้า
บอกว่าเออ
้
แบบเพิ่นมาบอกบ่ค่ะอาจารย์
นั่ง
เพิ่นบ่ว่าบ่บ่ได้มาบอกว่า
ที่ว่าทุบนี่แหมเป็นตัวเลขนั่น
เพิ่น นั่งสมาธิว่าเอ่อเพิ่นว่าเอาเอาจังซี่เพิ่นมีมีสองสองสี่สองห้าเนี่ยเพิ่นเพิ่นทับเนี่ย
อื
ทุบทุบทุบ
มทุบทุบ
ได้ยินแต่เสียงแม่นบ่จ้าโอ้
แม่น รู้จักว่าเออเพิ่นทุบจังซี่มันสิลงล่างบ่วะ
เพราะว่าทุบเนาะปูเนาะ
อืม
อืม
เป็นได้ยินเสียงคือเก่าคือจั่งงวด
อืม
เก้าหกเก้าล่ะเพิ่นเป็นเสียงมาคือกันเนาะ
เพิ่นบ่ให้สามโตเล่นบ่จับปูมัน
บ่เพิ่นเด่นสองล่างกับเอ่อเด่นสี่
เขียนสองล่างกับสี่
ก็สิแม่นล่างตัวคนทุบทุบจังซี่เนาะ
อืม อืมแม่น
เนาะ
ทุบทุบ
มันทุบ เพิ่นบ่ได้บ่ได้ว่าขึ้นลงทุบ
ค่ะ
ทุบ
อืมไม่ขอกันได้บ่เนี่ย
อืมเข้ากัน
อืม
เนี่ย
สองสี่สองห้า
อืม
นี่นะเลขดังมันออกยากมันเลยจะบอก
เด่นล่าง
ว้า
ตัวนี้เนาะปูเนาะ
สองบ่ปูเด่นล่างนะ
อืมล่างสองรองสี่
วิ่งเด่นล่างสองรองสี่
อืม มันก็เข้าไอ้เลขที่ผ่านมาที่ให้ล่างไว้สามสี่สี่สามเนาะ
ค่ะ
มันก็คือกันละมันก็
โอ้นี่เดี๋ยวเนาะที่ปูฟันเม็ดเดียวเนาะ
เปลี่ยนตัวเนาะ อืม
แม่น
อืม
สี่สามสามสี่
อืม
สองสองสี่สองหา
จ้ะวิ่งล่างเด่นสองรองที่สาม
อืมแปดแปดมันใจนะ
แล้วมันซื้อบ่ได้เลยปู
แปดแปดนะ โอ้
มั่นใจที่ปู่
ครึ่งกับ
จั่งใดสิ
มั่นใจ
บ่จ่ายเด้เดี๋ยวนี้ปูครึ่งกับบ่จ่ายคืนเบิดหนึ่ง
ซื้อได้ มันซื้อบ่ได้เดะ
โอ้
ถ้าแปดสองพอสิได้อยู่เพราะว่าซื้อไว้แต่ก่อนหน้านั้นแหละ
เออแปดสองแปดสองเลขดัง
จ้ะ จ้ะ
แปดแปดมั่นใจอยู่
ตื่นแต่ปูโทรบอกหนูมื้อนั้นน่ะ
แม่นก็มีมันที่ออกหามหรือออกว่าไง
คิดว่าน่าจะเป็น
เบิ้ลคือหามน้อปู่
หาม เนาะ
อืม มันก็เลขหลักร้อยมันมีเจ็ดกับเก้า
แม่นหลักร้อยเก้า
มีเจ็ดกับเก้า
อืม
กับเจ็ด
หกมันเลขร่อง
หลักสิบแปดกับเจ็ด
เลขร่อง
หน่วยก็แปดกับเจ็ด
อืม
อืม
สี่โตวเนี่ยซื้อว่าบ่มันก็ตัวเดียวกันเนาะ
ค่ะ
แปดแปดนี่
มั่นใจตัวใดเลขสามตัวนะปู่มั่นใจที่สุด
มันใจ
เก้า
เจ็ดแปดแปด
เจ็ด
ค่ะ
อืม
เจ็ดแปดแปด
ยังเหมือนเดิมมันจะตองหวัดคือเก่า
ก็คือเก่า
แม่นจ้ะ
อืม
เพราะว่าที่แรกมันเป็นสองหางเด้บัดนี้
อืม
อืม
มั่นใจตัวเจ็ดแปดแปดหลายบ่ปู่
เจ็ดแปด
อืม
ค่ะ
แปดหรือจะเจ็ดสองแปดก็ไม่แน่ได้แปดสองตัว
ว่างฝันว่าไอ้ไปกอบพ้อยขึ้นมา
จ้ะ
ไปพ้อสีแดงขึ้นมาให้ลูกศิษย์ลูกศิษย์ไปผู้หญิงไปสี่หาคนกอบพ้อยให้เขา
เอา อืมโอ้ยเนาะ
แบดเบิด
แบตเบิดซั่น
กอบพ่อยดิ
บ่ได้นำ
อืมกอบพ้อย
อยู่ในถ้ำเนาะปูเนาะ
ให้ทำเป็นเลขที่สูตรแล้วก็มันก็ตรงกันกับเลขของเขาด้วยมันก็คิดว่าคิดว่านี่เก้ายังอยู่แปดยังอยู่
ค่ะ
อืม
เก้านี่เป็นเก้าเนาะ
เก้ายังอยู่แปดยังอยู่มันสิบ่เป็นเก้าแปดซะบ่ปู่
เก้าหก
ก็ที่
เนาะออกยัง
แปดเก้าบ่หึมันจั่งใดปู่
ก็บ่รู้จักแต่ว่ามันก็ในในสูตรอะมันก็มี มีเจ็ดมีแปดมีเก้า
ค่ะ แต่ว่าปู่มั่นใจเจ็ดแปดแปดเนาะ
แม่น
แบตหมด
เลขเด่นก็คือที่อาตมาเว้าไว้นั่นล่ะหลักร้อยเก้ากับเจ็ดอืม
เจ็ดแปดแปด
ไอ้ไล่ไปให้คนมีโชคเบิ่งคนมันบ่เพิ่นบ่เพิ่นบ่ตอบมานะ
อืม
มันก็เงียบไปเลย
คนค่ายากปู
ค่ายากนำน้องน้องวัวปู่
อืม โอ้
ปูฟันมือใดก็จ้าที่ว่าได้ไปออกฟ้อยไปพ่อย
บ่บ่ บ่ ฝันมื้อที่ไปซอยเขาเปิดภูมิอยู่ไอ้บ้านศรีสุวรรณ
โอ้
เปิดภูมิเพิ่นว่าลงไปไปหน้าเพิ่นไปปู่ปู่ลงไปมันบ่อยู่ไปหน้าเพราะว่าอยู่นี่อยู่นี่อยู่โพนเพิ่นน่ะ
จ้า
โพนกอกเป็นเป็นลูกหลานเขาหลายไอ้ลูกหลานเขาไอ้ไอ้เจ้าที่เจ้าทางอยู่
จ้า
แล้วก็ไปสวดถอดถอนฟ้าผ่าเอ่ออยู่บ้านศรีสุวรรณมันมันพาสองสองบอน
อืม
ไปถอดถอนให้เขา วันที่ วันที่สองจะไปทางบ้านจำศรี
จ้า
ไปเบิ่งหน้าเขาเบิ่งหน้าโยมที่เขาเอ่อไปม่นต์ม่นต์ไปเบิ่งภูมิหน้าเขาอืมก็เลขก็มีมีเท่านี้ล่ะ
ค่ะ
ตามนี้เนาะจ้ะปูเนาะ
อืมตอนนี้
โค้งสุดท้ายนะคะ
โค้งสุดท้ายแล้ว อืมมันไม่อีกแล้ว
ใช่
อืม
วันนี้ก็วันที่ยี่สิบแปดแล้วเนาะ
อีก
อืม
สองสามมื้อนี่เนาะ
อีกสองสามมือจ้ะ
แต่ก็
ก็จะฮอดแล้ว
มื้อที่สี่ก็แม่นออกโลด
จ้ะ
อืม
อืมงามอยู่ปูแต่ว่าสูตรของปูนี่คือจะ
อย่าลืมอย่าอย่าลืมเลขโทรเด้อ
คิดว่า เลขโทร
นี่
อ่า
สองแปดเจ็ดแปดบ่
อืม
โอ
คือสิมานี่เด็ปูปูมักตัวนี้สังเกต
้
แม่นแม่น
เบิ่งเด็ปูว่าปูมักเจ็ดแปดแปดมันแปดสองตัวดิ
อืม
อืม
ซื้อแล้วเขาคืนปู่เอ้ย
มันจะเป็นเจ็ดสองแปดก็ได้ดิปู
เอา
บ่คือดอก
ดังแห้งจะปูเจ็ดสองแปดนี่
เออ อืม
เจ็ดแปดดังเบิดนี่นี่นี่
อืม
อืม
ดังคักดังแน่ เอาถ้าผู้ใดหยิบจับได้กะ ลองเบิงเนาะ
อ๋อ
ลองพิจารณาเบิงนะคะ
แม่นแม่นแม่นเออ
ปูกะให้เป็นแนวทางคือเก่านะคะ
แม่น
อ่าสำหรับมื้อนี้กะชัดเจนเนาะ เดี๋ยวรบกวนปูซ้ำนี่นะคะ เพราะว่าอากาศหนาวนะคะ ปูจะได้
หนาวอีหลี
เขาว่าวันหนาวอีหลีนะคะ
อืม
ค่ะ
อ่าอ่า
เอาอ่าขอให้ปูอวยพร FC ได้จ้ะ
ขอให้พร FC ให้ถูกสามโตหกโตเด้ออ่าเจริญพรเจริญพร
สา
สาธุจ้า
สาธุค่ะ อ่าสาธุสาธุ